สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกตามเคย แล้วหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Girl Revenge เมื่อเพื่อนสาวม.ปลายโดนจัดฉากเล่นเกมเสียสาวจนได้เรื่อง แล้วเธอจะแก้แค้นให้เพื่อนสาวยังไงนั้น ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าทุกคนกดกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้เราก็มีการ์ดจอมือสองมาแนะนำท่านใดที่กำลังมองหาการ์ดจอมือสองสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ในแอปพลิเคชัน Shopee คลิกลิงก์เพื่อดูสินค้าใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ตัวหนังเปิดมาที่โรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ขณะที่กลุ่มหญิงสาวกำลังจะเข้าเรียนเนี่ยชายหนุ่มที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยก็ล้อเลียนเรื่องเซ็กใส่พวกเธอนะครับพอเข้ามาที่ห้องเรียนหลีเจียก็ได้โดนแกล้งโดยมีคนนำถุงยางมาใส่ไว้ใต้โต๊ะของเธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ขอให้คนทำออกมายอมรับ แต่ก็ไม่มีใครสักคนนะครับที่จะกล้าออกมายอมรับ ขณะนั้นเองย่าฉีเนี่ยก็ได้นำวิดีโอให้กับวินเหิงดู ซึ่งคนในคลิปเนี่ยก็เป็นหลีเจียกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังร่วมรักกันอยู่นะครับจังหวะนั้นเองหลีเจียเนี่ยก็ได้แย่งคลิปนั้นมาดู หลังจากนั้นเธอก็ได้นิ่งไปสักพักก่อนที่จะวิ่งออกจากห้องเรียนไป หลังจากนั้นวินเหิงเนี่ยก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากครู แต่ครูเนี่ยก็ทำเป็นบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะครับไม่นานครูเนี่ยก็ได้มาบอกกับทุกคนว่าหลีเจียขอพักการเรียนนะครับแล้วตัวหนังเนี่ยก็ได้เล่าย้อนไปก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับวินเหิงได้ย้ายเข้ามาเรียนช่วงกลางปีการศึกษา วันแรกของการเรียนเนี่ยวินเหิงก็จะต้องออกไปแนะนำตัวนะครับซึ่งเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยต่างก็หัวเราะและแซวเธอว่าวินเหิงเนี่ยมาจากบ้านนอกนะครับแต่ทว่าก็มีหลีเจียและย่าฉีนะครับที่แสดงท่าทีเป็นมิตรกับเธอ ระหว่างพักเที่ยงหัวหน้าห้องเนี่ยก็เป็นอีกคนนะครับที่อยากจะตีสนิทกับวินเหิง แล้วหัวหน้าห้องเนี่ยเธอก็มีชื่อว่าเขอเฉียนนะครับซึ่งหัวหน้าห้องเนี่ยก็ได้เข้ามาขอ ไอ ดี ไลน์กับวินเหิง แต่วินเหิงเนี่ยก็ได้โกหกไปว่าเธอไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับในบ่ายวันนั้นวินเหิงก็จะต้องมาทำบัตรนักเรียน ซึ่งชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเถาจื้อเนี่ยเขาก็ได้อาสาที่จะถ่ายรูปให้กับวินเหิงด้วยนะครับ ต่อมาวินเหิงก็มานั่งแอบเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องน้ำขณะนั้นเองหัวหน้าห้องกับเดอะแก๊งของเธอเนี่ยก็กำลังพูดถึงเรื่องราวของคนอื่นอย่างสนุกสนาน แต่หัวหน้าห้องเนี่ยก็ถูกขัดจังหวะโดยหลีเจียนะครับคือหัวหน้าห้องกับหลีเจียเนี่ยไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วการมาของหลีเจียเนี่ยก็เพื่อให้หัวหน้าขอโทษเพื่อนชายคนหนึ่ง หัวหน้าห้องก็ได้แซงพูดหวังดีกับชายหนุ่มคนดังกล่าว ต่อหน้าเพื่อนๆหลายคนเธอจึงยอมขอโทษไปนะครับ หลังเลิกเรียนหัวหน้าห้องเนี่ยก็ได้มาชวนหวินเหิงไปนั่งเล่นที่ร้านเค้กนะครับแต่หวินเหิงเนี่ยก็ได้ปฏิเสธจึงโดนหัวหน้าขู่ไปว่าถ้าหวินเหิงไม่ไปเนี่ยเธอจะไปขุดประวัติเรื่องโรงเรียนเก่าของหวินเหิงนะครับทางด้านหลีเจียที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยจึงชิงพาหวินเหิงไปนั่งเล่นอยู่ที่ร้านเค้กก่อนนะครับขณะที่สามสาวกำลังคุยกันอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆหัวหน้าห้องเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับมอบโทรศัพท์ให้กับวินเหิงด้วยนะครับแต่ทว่าวินเหิงก็เลือกที่จะไม่รับโทรศัพท์ของหัวหน้าพร้อมกับขอตัวกลับบ้านไปเลยนะซึ่งวินเหิงเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคนเท่านั้นนะครับในเช้าวันต่อมาพ่อได้มาส่งวินเหิงที่โรงเรียนพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ให้นะครับแล้วเรื่องที่วินเหิงมีโทรศัพท์เนี่ยมันก็ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของหัวหน้าไปได้นะครับหัวหน้าได้เข้ามาตื้อขอเพิ่มเพื่อนกับวินเหิงพร้อมกับกดดันให้วินเหิงเนี่ยพูดความจริงออกมานะครับวินเหิงจึงแก้ตัวไปว่าพ่อของเธอเนี่ยเพิ่งซื้อโทรศัพท์ให้เมื่อเช้านี้นะครับพอวินเหิงพูดจบหัวหน้าเนี่ยก็รีบแอดเพื่อนในทันทีเลยนะครับ หลังเลิกเรียนสามสาวก็ได้มานั่งที่ร้านเค้กเหมือนเดิมขณะที่พวกเธอเนี่ยกำลังเพิ่มเพื่อนในไลน์จู่ๆเถาจือเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับหยอกล้อหลีเจียซึ่งที่เขาโผล่มาเนี่ยก็เพื่อจะนำบัตรนักเรียนมาให้กับวินเหิงนะครับหลังจากนั้นทั้งสามสาวก็ได้เพิ่มเพื่อนกันได้สำเร็จ ต่อมาหลีเจียเนี่ยก็ได้พาวินเหิงมาทำความรู้จักกับสิวหวีชายหนุ่มไร้สังคมนะครับแล้วเรื่องราวความเป็นเพื่อนของทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นนับวันพวกเธอก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งเถาจื้อได้เข้ามาจีบวินเหิงพร้อมกับชวนเธอเนี่ยไปงานวันเกิดของเขาแต่วินเหิงเนี่ยก็ไม่ได้ตอบตกลงที่จะไปนะครับระหว่างเดินทางกลับบ้านหลีเจียเนี่ยก็ได้มาบอกข่าวร้ายกับวินเหิงเรื่องที่หัวหน้าห้องเนี่ยไปขุดคุยเรื่องโรงเรียนเก่าของวินเหิงมาในเรื่องนั้นน่ะก็จะประมาณว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งได้ถูกเพื่อนกลั่นแกล้งจนเกือบจะฆ่าตัวตายซึ่งหัวหน้าห้องก็ได้นำเรื่องนี้ไปโพสต์ในอินสตาแกรมพร้อมกับแท็กวินเหิงด้วยนะครับแล้วสิ่งที่หัวหน้าห้องทำเนี่ยมันก็เท่ากับว่าทำให้วินเหิงเสียหายนะครับทางด้านหลีเจียเนี่ยก็โมโหมากที่มาทำกับเพื่อนของเธอแบบนี้จึงเข้าไปต่อว่าพร้อมกับบอกให้หัวหน้าห้องเนี่ยขอโทษหัวหน้าห้องเนี่ยก็แสร้งทำเป็นห่วงวินเหิงอีกตามเคยและได้ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเก่าของวินเหิงด้วยนะครับวินเหิงคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบไปว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนั้นส่วนเรื่องที่ย้ายโรงเรียนเนี่ยก็เพราะว่าจะย้ายตามพ่อมานะครับแต่ถ้าว่าคำตอบของวินเหิงเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะครับเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่นะหลังจากนั้นหลีเจียเนี่ยก็ได้บังคับให้หัวหน้าห้องขอโทษวินเหิงอีกครั้งหัวหน้าห้องที่หน้าแตกก็รู้สึกแค้นนะครับแต่ทว่าเธอเนี่ยก็ต้องขอโทษเพราะเพื่อนๆเนี่ยกำลังจ้องมองเธออยู่ต่อมาวันหนึ่งวินเหิงได้มาบอกกับเพื่อนสาวว่าเถาจื้อได้ชวนเธอไปงานวันเกิดที่บ้านและดูเหมือนว่าหลีเจียเนี่ยจะตื่นเต้นกับการแดนครั้งนี้มากเลยนะครับ พอทุกคนได้มาถึงงานเถาจื้อเนี่ยก็ต้อนรับสาวๆเป็นอย่างดีเลยนะพวกเธอได้เต้นกันอย่างสนุกสนานไม่นานเถาจื้อเนี่ยก็ได้ชวนหวินเหิงออกไปร้านสะดวกซื้อแต่ก่อนที่หวินเหิงจะตัดสินใจออกไปกับเถาจื้อเธอได้ไปเตือนหลีเจียว่าอย่าดื่มมากหลีเจียเนี่ยก็ได้รับปากโดยไม่ได้คิดอะไรนะครับหลังจากนั้นเพียงแป๊บเดียวหัวหน้าห้องก็ได้มาชวนหลีเจียเนี่ยเล่นเกมราชาแล้วกฎมันเนี่ยก็มีอยู่ว่าถ้าใครที่มีไพ่ราชาเนี่ยก็จะสามารถสั่งคนที่มีไพ่ต่ำกว่าให้ทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ได้เริ่มตาแรกผู้เล่นก็ตกลงกันว่าใครที่แพ้จะต้องถอดบาร์แล้วคนที่แพ้ก็คือหัวหน้าห้องนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ ในตาที่สองผู้เล่นก็ได้ตกลงกันว่าผู้แพ้จะต้องมีสองคนซึ่งทั้งสองคนนั้นน่ะจะต้องโบ๊ะบะกันแต่ทว่าตานี้ก็มีคนแปลกหน้ามาขอเล่นด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าหลิวแล้วตาที่สองก็ได้เริ่มขึ้นหัวหน้าห้องก็โชคดีมากๆเลยนะได้ไพ่ราชาแล้วเธอก็ได้สุ่มเลือกไพ่ที่ต่ำกว่าทั้งสองใบซึ่งมันน่ะก็คือหลีเจียกับหลิวนะครับทางด้านย่าฉีก็พยายามปกป้องเพื่อนสาวอย่างเต็มที่แต่ทว่าเพื่อนๆก็ได้แซวหลีเจียว่าไม่ทำตามข้อตกลงตัวหนังได้ตัดกลับมาที่หวินเหิงและเถาจื้อซึ่งเถาจื้อก็ได้สารภาพว่าชอบหวินเหิงและได้ขอกอดเธอเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดแต่ทว่าพอได้กลับมาถึงบ้านหวินเหิงก็ต้องตกใจอย่างหนักที่หลีเจียได้อยู่ในห้องกับผู้ชายแปลกหน้าหวินเหิงจึงรีบเข้าไปนำตัวหลีเจียเนี่ยออกมาทางด้านหัวหน้าห้องก็ได้แซงทำเป็นห่วงหลีเจียนะครับหลีเจียได้แต่นิ่งเงียบพร้อมกับตบหัวหน้าห้องไปหนึ่งที แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันในตอนที่ครูเนี่ยเข้ามาบอกกับทุกคนว่าหลีเจียขอพักการเรียนซึ่งหวินเหิงกับย่าฉีเนี่ยก็พยายามติดต่อกับหลีเจียนะครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมรับสายเลยนะแล้ววันเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปหัวหน้าห้องก็ได้ดิบได้ดีได้รับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีแถมย่าฉีดันไปสนิทกับหัวหน้าห้องด้วยนะครับหวินเหิงก็ไม่พอใจจึงเข้าไปต่อว่าย่าฉีจึงสวนกลับไปว่าถ้าคืนนั้นหวินเหิงไม่ออกไปกับเถาจื้อเนี่ยเรื่องทุกอย่างคงจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ต่อมาหวินเหิงเนี่ยก็เอะใจนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการจัดฉากเธอจึงนำเรื่องนี้มาปรึกษากับซิวหวีซิวหวีก็ได้ตอบไปว่าเขากำลังตามสืบเรื่องนี้อยู่ซึ่งเรื่องเนี่ยก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนคือหัวหน้าห้องกับชายแปลกหน้าที่มีชื่อว่าหลิวหลังจากนั้นวินเหิงเนี่ยก็ไม่รอช้าเข้าไปถามหลิวแบบตรงๆแล้วมันก็แน่นอนนะครับหลิวเนี่ยไม่ยอมบอกพร้อมกับจะขืนใจเธอด้วยนะแต่โชคก็ยังดีนะครับที่ซิวหวีเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ได้ทันหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ตกลงกันว่าจะแอบสืบเรื่องหลิวแบบเงียบๆและงานนี้ซิวหวีเนี่ยก็ได้นำเพื่อนชายสองคนมาช่วยด้วยนะครับคืนหนึ่งวินเหิงเนี่ยก็ได้บังเอิญเห็นหลิวใช้รถคันสีแดงซิวหวีก็ได้บอกว่ารถคันสีแดงคันเนี้ยมันเป็นคันเดียวกันกับที่หัวหน้าห้องถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับวินเหิงไม่รอช้าบุกไปหาหัวหน้าห้องในทันทีหัวหน้าห้องเนี่ยก็ไม่ยอมรับว่ารู้จักกับหลิวนะครับพร้อมกับถามหาหลักฐานด้วยนะวินเหิงที่มาแต่ตัวเนี่ยก็ไม่สามารถเอาผิดหัวหน้าห้องได้เลยนะเธอจึงระบายอารมณ์โดยการผลักหัวหน้าห้องล้มไปเลยนะครับต่อมาครูใหญ่ก็ได้บอกกับวินเหิงว่าห้ามเธอเข้าไปยุ่งเรื่องของหลีเจียอีกซึ่งวินเหิงเนี่ยก็ไม่พอใจจึงไปหาซิวหวีอีกครั้งซิวหวีได้บอกความจริงไปว่าอันที่จริงยาฉีเนี่ยไม่ได้หักหลังหลีเจียนะครับเรื่องที่เธอไปตีสนิทกับหัวหน้าห้องเนี่ยก็เพราะว่าจะเข้าไปสืบเรื่องราวของหัวหน้าห้องนั่นแหละครับซึ่งย่าฉีเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าตุ๊กตาที่หัวหน้าห้องมีเนี่ยมันมีร้านเดียวที่ขายก็คือร้านของหลิวนะครับหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็แน่ใจว่าหัวหน้าห้องกับหลิวเนี่ยต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ๆแล้ววันหนึ่งวินเหิงเนี่ยก็ได้เห็นหลิวกับหัวหน้าห้องลงมาจากรถคันเดียวกันนะครับวินเหิงไม่รอช้ารีบปีนขึ้นไปแอบดูแล้วก็ได้พบว่าหัวหน้าห้องเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับหลิวจริงๆนะครับจากนั้นวินเหิงก็บันทึกวิดีโอในทันทีเลยนะครับต่อมาวินเหิงได้นำวิดีโอมาให้กับเพื่อนทั้งสองคนดูแต่ทว่าเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่วินเหิงเนี่ยจะนำคลิปนี้ไปเผยแพร่เพื่อแก้แค้น วินเหิงเนี่ยก็โมโหมากเลยนะครับที่เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยไม่ยอมแก้แค้นให้กับหลีเจีย วันต่อมาขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังฉลองให้กับหัวหน้าห้อง และในเวลาเดียวกันหัวหน้าห้องเนี่ยก็ได้บังเอิญมองไปเห็นวินเหิงที่กำลังจ้องมองเธออยู่ จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเคลียร์กัน วินเหิงก็ได้บอกให้หัวหน้าห้องเนี่ยออกมายอมรับเรื่องที่เธอเนี่ยจัดฉากแกล้งหลีเจีย และถ้าหัวหน้าห้องไม่ทำตามที่เธอบอกเนี่ยเธอจะนำคลิปที่แอบถ่ายไปเผยแพร่ แต่ทว่าหัวหน้าห้องเนี่ยก็ได้ปฏิเสธพร้อมกับงัดไม้เด็ดออกมา โดยที่เธอจะนำคลิปของวินเหิงเนี่ยออกมาเผยแพร่เช่นเดียวกัน ซึ่งความจริงที่วินเหิงจะต้องย้ายโรงเรียนเนี่ยก็เพราะว่าเธอไปกลั่นแกล้งเพื่อนจนเกือบจะฆ่าตัวตายนะครับ หัวหน้าห้องที่รู้ว่าตัวเองได้เปรียบแล้วเนี่ยจึงหลุดปากยอมรับไปว่าเธอเป็นคนจัดฉากเรื่องของหลีเจียนะครับ พอทั้งสองได้คุยกันจนจบเนี่ยวินเหิงได้นึกถึงภาพวันที่หลีเจียเนี่ยเสียใจ พร้อมกับนึกถึงมิตรภาพดีๆที่หลีเจียมอบให้กับเธอนะครับ หลังจากนั้นวินเหิงก็ได้ตัดสินใจเผยแพร่คลิป โดยไม่สนใจคำขู่ของหัวหน้าห้องเลยนะครับ พอคลิปได้เผยแพร่ออกไปเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จับตามองมาที่หัวหน้าห้องในทันที ซึ่งคลิปนั้นน่ะมันก็เป็นเนื้อหาที่แอบถ่ายนะครับ ที่หัวหน้าเนี่ยยอมรับว่าจัดฉากแกล้งหลีเจีย พอทุกอย่างได้คลี่คลายลงไป วินเหิงก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนเก่าเพื่อขอโทษเพื่อนสาวที่เคยแกล้งไว้ครั้งก่อน แล้วตัวหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมสปอย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ